สวัสดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับตัวเคสกันแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ในหมายเลขรหัส หนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้า เจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นเคสกันแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ที่มีลักษณะก็คือเป็นการสวมป้องกันทั้งตัว อันนี้จะเป็นตัว ดี เอส พี สี่แปดสี่ นะครับ ที่ผมได้ set up ไปก่อนหน้านี้แล้ว ถามว่าการใช้งานเป็นยังไงก็คือตัวนี้มันจะหนักอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถามว่าทำให้สว่านเราหนักขึ้นไหมก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก ที่หนักขึ้นอยู่พอสมควรฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ สาม แอมป์ ลักษณะการใส่เข้าไปก็คือ ใส่เข้าไปได้ตรงๆ โดยที่ตัวเคสมันจะ ป้องกันแบตเตอรี่รอบๆด้าน โดยด้านล่างก็จะมีเฟรมที่ เมื่อวางไปแล้วครับ ก็คือแบตเตอรี่จะไม่ไม่โดนพื้นเลย นะครับ เรามาลองแกะกันเลยดีกว่า ก็ในชุดนะครับก็จะมีตัวคู่มือในการประกอบ นะครับว่าเราควรเริ่มจากอะไร หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอน ในชุดนะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นยาง บัมเปอร์นะครับบวกกับตัว เหล็กนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวเหล็กที่ครอบยางไว้อยู่ เออเป็นยางที่ครอบเหล็กไว้อยู่นะครับขออภัย โดยที่ด้านล่างนะครับจะมีเป็นตัวหมุดยึดอ่าเป็นหมุดยึดที่ป้องกันการหลุด นะครับแล้วก็มีการสกรีน makita แล้วก็ แอล เอ็กซ์ ที ที่เป็นซีรีส์ของเขา แล้วก็ในชุดก็จะมีน็อตแถมมาให้จำนวนสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง set up เข้ากับตัว หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากครับ ก็คือมันจะมีตัวหู ที่ใช้สำหรับในการเกี่ยว คอแขวนนะฮะ ถ้าเข้าใจง่ายๆเลย แล้วก็น็อตสวมเข้าไป ขันแค่พอตึงมือนะครับ ก็ ติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะทำให้ ค่อนข้างมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ห้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ ห้า แอมป์ จะเป็นลักษณะการป้องกันประมาณนี้ บางรุ่นนะครับ อย่างเช่นตัว ดี ที เอ็ม ห้าสิบสอง เขาก็จะไม่มีหูยึดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะไม่สามารถ set up ตัวขากันแบตเตอรี่เข้าไปได้ นะครับ จะทำให้ไม่สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลย ก็โดยส่วนมากตัวเคสกันแบตเตอรี่ถามว่าเหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ ใช้งานโหดๆอาจจะป้องกันการตกแล้วทำให้เกิดแบตเตอรี่เสียหายนะฮะ ป้องกันความเสียหายของแบตเตอรี่โดยตรง โดยที่อาจจะไม่สนในเรื่องของน้ำหนัก แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานสักเท่าไหร่ที่ ในบางครั้งนะครับ บางจุด เพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันจะสูมันจะนูนขึ้นมา ทำให้เวลาใช้งานก็เกิดการติดขัดได้ในบางลักษณะท่าทางนะฮะ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับตัวเคสกันแบตเตอรี่ในหมายเลข หนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้า เจ็ด นะฮะ อันนี้ก็ต้อง ลองติดตามกันดูนะครับว่าแต่ละร้านเขาจะ จำหน่ายที่ราคาเท่าไหร่ อันนี้ผมได้มาในราคาประมาณสามร้อยยี่สิบบาทที่ร้าน ไทยทาวรรุ่งโรจน์ที่อยุธยานะครับ ก็สามารถลองไป ติดต่อสอบถามได้นะครับ ในเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของ จำนวนสต็อกที่มีอยู่นะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ